สสพรรคพลังประชารัฐออกมาปกป้องลุงตู่พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาในเรื่องที่ มีคนกล่าวหาว่าละเลยปัญหาชายแดนปล่อยให้กัมพูชา รุกล้ำดินแดนเข้ามา ผู้ที่ออกมาพูดเรื่องนี้มาเปิดโปงเรื่องนี้ก็คือวาสนานาน่วมนักข่าวสายทหารนั่นแหละครับวันนี้เห็นสสของพรรคพลังประชารัฐออกมาปกป้องลุงตู่ ปัดละเลยปัญหาชายแดนผมว่าเรื่องนี้ ถ้าจะให้แน่จริงๆครับไปนั่งโต๊ะหรือว่าไปออกรายการทีวีโต้กับวาสนานาน่วมเลยนะครับว่าจริงหรือไม่จริงเพราะวาสนานาน่วมเขามีข้อมูลในการออกมาพูดเรื่องนี้ วาสนานาน่วมพูดเรื่องนี้ปรากฏเป็นสื่อในโลกโซเชียลมากมายครับใครสนใจหรือว่าใครสงสัยเรื่องนี้ประเด็นนี้ก็ติดตามหาฟังดูได้ครับแต่ก็แปลกใจว่าทำไมสสพรรคพลังประชารัฐคนนี้ถึงกล้าออกมาปกป้องเรื่องนี้ทั้งๆที่ข้อมูลประชาชนชาวบ้านธรรมดาเขาก็เข้าถึงเขาก็รับรู้เขาก็พิสูจน์ได้ครับ แปลกสงสัยเหมือนกันว่า ประชาชนโง่ขนาดไหนจึงจะเชื่อ สิ่งที่เขาพูดตอนนี้ครับ